คุณลมเขามาซื้ออาหาร ข้าวต้มปลาอินทรีนะ ของร้าน ข้าวต้มป้าผานะนี่ไงคุณ ที่นี่เขาบอกว่า บางทีคนจากกรุงเทพอ่ะ มาเที่ยว อาทิตย์สองอาทิตย์ก็มาเที่ยวแล้วก็จะมาอุดหนุนป้าผา ก็บอกว่า ข้าวต้มปลาอินทรีอร่อย เราก็ยืนคุยลืมไง
เขาก็ซื้อจากกรุงเทพซื้อเป็น10
ตอนนี้ก็ได้ถ่ายป้าผาหน่อยเอง
10ถุงเลยแยกน้ำไปพอเช้าเขาก็ไปอุด
ใช่
กลับบ้าน
ก็จะได้อีก ถูกแล้ว
ส่งแกร็บไปส่งกรุงเทพ
<laughs>
เขายังบอกว่าป้าผาไม่ยอมไปขายคนระยองเขายังบอกว่าทำไมไม่ไปขายระยองเขาอะไปขายระยองอะระยองอะขายดีคนเยอะ
ไม่แต่ถ้าอยู่ที่นี่แล้วขายดีก็โอเคเราต้องไปทำไมถูกป่ะ
เราไม่ไปไกลบ้าน
เออใช่
ป้าผาอยากอายุยืนเนี่ยตรงนี้พอแล้ว รวยไปลูกหลานได้ดีหมด
<laughs> อ้าวเขาก็ต้องหาไว้ให้ลูกให้หลานเขานั่นแหละ
เราไม่ต้อง
จะให้ลูกมาทำอยู่เนี่ย
ใช่ไหม
มันยังทำงานโรงงานอยู่
อ๋อที่นี่นิคมเยอะเนาะ
ที่นี่นิคมอุตสาหกรรม
จ้ะ
เออใช่นิคม
ไง
แต่ว่าอายุมันก็เยอะแล้วเดี๋ยวก็นั่นๆอยู่โรงงานนานๆเดี๋ยวมันก็ให้ออก
อุตสาหกรรม นี่ไงเจ้าป้าผาเจ้าเก่าบ้านเพ
เรา อาชีพไว้รอ
โอเคไปกลับรถกันเถอะเรา เดี๋ยวกลับไปหารีสอร์ทก่อนแล้วก็เข้าพักสักหน่อย
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณนะคะ
สงสัยคนเครียด
ข้าวต้มทะเล เมื่อกี้เขายังไม่ได้เปิดขายมากนะ ร้านนี้เราก็มาอุดหนุนเขาละ
ไปเปล่า
เจ้าลุยสวน วันนี้มาอยู่ตรงตลาดนี่ ได้สอง
ไปไหนนะที่ว่าจะไปอ่ะ เกาะ
เกาะเสม็ด
เหรอ
มันแค่อีก3 กิโลอ่ะ
ไปทางไหนไปทางนี้หรือตรงนี้
เนี่ยป้าที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยเขาชอบบอก ตำบลเพ อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยอง เราถ่ายไว้เพื่อเราจะได้ ป้าแกก็ใจดีเนาะ แกอยากบอก ที่จริงอ่ะอยากซื้อมากกว่านี้อีกนะแต่ กินไม่หมดแล้วพรุ่งนี้ต้องมานั่งกินของเก่าก็เบื่อไง ยังไม่ทันอะไรก็จะเบื่อแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ไม่กล้าซื้อไปไง จ้อปูเหรอ เออเขาก็มีของน่ากินน่ากินกันทุกเจ้านะ ซื้อไปเยอะก็ไม่ไหวไง โอเค ตรงนี้ตลาดบ้านเพเนาะ สามเขาเรียกอะไรนะ3คลิปแล้วอะ คลิปอะไรเยอะๆ แต่อันนี้คลิปแค่3 นาที บางทีเขาก็ดีนะคุณลมเนี่ย บางทีเขาก็หงุดหงิด เหมือนคน ไฟอะไรนะ อะไรนะ ไม่ใช่ไฟเขาเรียกอะไรนะ โอเค แค่นี้ก่อนนะ ถ่ายไปในรถหน่อย